วันนี้เราก็จะมาดูกันด้วยว่าอสุจิจู้ของใคร
อสุจิจู้
แข็งแกร่ง
ครับ
ที่สุด มีสีแดงด้วย
คือแบบ อย่างเงี้ยตัวเคลื่อนที่ก็เหมือนกันเป็นเคลื่อนที่แต่ว่ารูปร่างหน้าตามันผิดปกติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่ศูนย์ผู้มีบุตรยาก
EKI
IVF อยู่ที่พระราม
IVF
9 นะครับ เพราะว่าวันนี้เติ๊ดจากเทพลีลานะครับพี่ปิงปองและน้องโตโต้จากช่องป๊อปไม้วันนี้เราจะมา
ครับ
sperm analysis การตรวจวิเคราะห์สภาพเชื้ออสุจิ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คนที่มีบุตรยากส่วนใหญ่จะมาตรวจว่าน้ำอสุจิของเราแข็งแรงพอที่จะบุกเข้าไปในรังไข่แล้วก็สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นหรือไม่ ซึ่งวันนี้ไม่มีพี่เหว่งเพราะว่า
ครับ
พี่เหว่งก็พูดแล้วว่าแข็งแรง
แข็งแรง <laughs> ไม่จำเป็นต้องตรวจแล้ว
ใช่ ส่วนพวกเราก็ยังไม่รู้
ครับ
เราก็จะมาดูกันด้วยว่าอสุจิจู้ของใคร
อสุจิจู้
แข็งแกร่ง
ครับ
ที่สุดสำหรับหนึ่งยอดชายใน3คน
ครับผม
เอาวันนี้เรามีน้องพยาบาลมาด้วยหนึ่งคนที่จะช่วยเขาเรียกว่า
ครับ
walk through ว่าต้องทำอะไรบ้างที่นี่นะครับ น้องมินครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับ
อันดับแรกเลยที่มาถึงก็จะชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง วัดความดัน แล้วก็ทำประวัติอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุยกับคุณหมอค่ะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการที่จะนำคุณผู้ชายเนี่ยเข้าห้องเก็บน้ำเชื้อค่ะ
ครับ
ซึ่งในห้องเก็บน้ำเชื้อเราก็จะมีหนังผู้ใหญ่ให้คุณผู้ชายได้ดูนะคะ
ครับอันนี้
ครับ
แล้วก็
พอดีมีน้องเขาเตรียมมาเอง
อ๋อถ้าเตรียม
น้องเขามีรสนิยมของเขา
ผมอุตส่าห์นั่งเงียบๆเลย
จริงๆ ถ้าเตรียมมาเองเราสามารถฉายได้นะคะ ก็จะมีวิธีแจ้งก็คือให้เชื่อมโทรศัพท์กับทางทีวีของเรา
อ๋อโอเค
ในกรณีที่มีหนังไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ สมมติหนังถูกใจเราจัดเก็บเสร็จแล้วก็ส่งตรวจ
แล้วก็ มันจะมีกล่องบรรจุค่ะไว้ในห้องก็คุณผู้ชายสามารถเอาวางไว้ในห้องได้เลย
ครับ
ในห้องจะมีโทรศัพท์อะค่ะ ก็โทรมาแจ้งพยาบาลว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็รอฟังผล
อ๋อผมต้องโทรมาแจ้งพยาบาลว่าเสร็จแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อที่เรา
ไม่เคยบอก
ครับ
จะนำน้ำเชื้อขึ้นไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ข้างบนอีกทีหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วคุณหมอก็จะมาบอกผลถูกไหมครับ
ใช่ค่ะว่าของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมถามนิดนึงครับ ปกติคนที่มาตรวจเนี่ยเขาเกิดปัญหาการมีบุตรยากแล้วมาตรวจหรือว่าเขามาตรวจก่อนที่จะมีบุตรครับ
มีทั้งสองกรณีเลย ในกรณีที่มาเพื่อที่จะวางแผนครอบครัว เพื่อที่จะมีบุตรก็มาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ตรวจกับ
ครับ ครับ
ในกรณีที่เขาปล่อยธรรมชาติแล้วเขาไม่มีบุตร แล้วก็มาตรวจเพื่อดูว่า
ปัญหาคืออะไร
ปัญหาคืออะไรใช่
โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอได้ไหมครับ
ครับผม
โรคประจำตัวแพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหมคะ
โรคประจำตัวมีภูมิแพ้ครับ
นั่งพิงเลยค่ะนั่งตามสบายเลยไม่ต้อง <laughs> อันนี้สบายเกินไป
มาพูดหน่อย ก็เดี๋ยวมาเข้าพบแพทย์นะครับคุยกับแพทย์ก่อนที่เราจะ เก็บ กระสุน
ครับผม ตรวจคุณภาพกระสุนครับผม
คุณหมอสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
คุณหมอครับผมถามเลยว่าการเตรียมตัวก่อนที่มาตรวจ sperm analysis นี่คือต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆการตรวจน้ำเชื้อนะครับหรือการตรวจsemen analysis เนี่ยการเตรียมตัวเนี่ยแทบไม่ได้ยากอะไรเลยก็คืออย่างที่โชว์ไว้การงดหลั่งน้ำเชื้อมาก่อน 3-5 วันแล้ว
อ่า
ครับ
โอเค
ก็นอกนั้นก็คือเป็นการเตรียมตัวทางร่างกายทั่วไปพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเนาะ
ครับ ผมถามคุณหมอครับพอดีผมลืมบอกพี่ปิงปองครับว่าต้องงดแล้วเขายิงกระสุนบ่อยครั้ง
ครับ ครับ
ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาอันนี้
อันนี้จะทำให้เกิดความเสียเปรียบอะไรหรือเปล่าครับหมอ
จริงๆเราก็จะสามารถดูได้จากผลคร่าวๆอยู่แล้วนะครับเนาะว่าเรื่องของปริมาณน้ำเชื้อเนี่ย
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยมันน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นเราก็จะถามว่าหลังล่าสุดเนี่ยคือเมื่อไหร่หรือว่าในระหว่างที่เก็บเนี่ยมันหกหรือเปล่าเก็บมาหมดหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม
แล้วการที่สเปิร์มเรามีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพเนี่ยปกติแล้ววัดจากอะไรบ้างครับ
ก็โดยทั่วไปนะฮะเราจะตรวจ3อย่างหลักๆนะครับก็คือเรื่องของปริมาณนะครับปริมาณในที่นี้เนี่ยก็คือความเข้มข้นของตัวเชื้ออสุจิเนาะใน1 cc ของน้ำเชื้อนะครับโดยทั่วไปก็จะอยู่ที่เกิน15ล้านตัวเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับตัวอสุจิเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับเนาะ
ครับ
ยูเทิร์นมีไหมครับ
คือถ้ามันไปข้างหน้าได้ก็ถือว่าโอเค
อ๋อโอเคโอเคครับ
คือบางตัวเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนที่ก็จริงแต่ว่ามันอยู่กับที่ก็คือเหมือนลักษณะสั่นๆอย่างเดียวอันนั้นนะก็ถือว่า
ครับ
อ๋อ
เป็นไม่ได้เป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้ว แล้วก็เรื่องของการประเมินรูปร่างมันก็จะเป็นการดูประเมินว่าลักษณะโดยภายนอกนะครับอย่างเช่นตัวหัวนะครับเนาะมันก็จะมีลักษณะแบบคล้ายๆในรูปเนี่ยเหมือนหัวกระสุนนะครับเนาะแล้วก็มีส่วนที่เป็นเน็กก็คือคอนะครับแล้วก็เป็นส่วนหางจะต้องมีการตรงแล้วก็สะบัดนะครับเนาะเพื่อที่จะช่วยให้มันว่ายไปข้างหน้าได้
ครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าทั้ง3ข้อเข้ามาตรฐานก็คือแข็งแรง
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติของชายที่มีลูกเอง
ครับ
ใช่
นี่ถ้าเกิดขาดข้อใดข้อหนึ่ง
ขาดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการแบ่งความรุนแรงนะครับของความผิดปกติเนี่ยมันก็จริงๆมันได้หลายแบบนะครับเนาะแต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นความผิดปกติที่รุนแรงก็คือหมายความว่ามันไม่อาจจะคืนกลับมาเป็นปกติได้ก็อย่างเช่นปริมาณตัวเชื้ออสุจิเนี่ยที่มันลดลงเยอะๆลดลงกว่าปกติเยอะมากเนี่ย
อันนั้นคือสิ้นหวังเลย
ไม่ใช่ว่าสิ้นหวังมันก็มีหวังถึงมีหมอทางด้านเรื่องของการ
ครับ
รักษาเรื่องของการมีลูกยากครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราแยกย้ายไปทำกิจ
ครับผม
เชื้อนะคะ เราก็จะมีไฟล์หนังผู้ใหญ่นะคะให้
ครับ
ครับผม
ผู้ชายได้ดูซึ่งไฟล์ของเราจะมี 2 ไฟล์นะคะที่ให้เลือกนะคะ ไฟล์ Full Movie ก็คือไฟล์นี้ถ้าต้องการความรวดเร็วนะคะ ก็เป็น Quick Movie ค่ะ
โอ้สงสัยต้อง
ฟูย
แต่ละคน
แนะนำแต่หนังเหรอครับ แล้ววิธีการเก็บไงมัน
ก็ การเก็บนะคะก็จะมีกระปุกให้คุณผู้ชายนะคะ ก็เก็บใส่กระปุก
โอเค
ใส่น้ำเชื้อเข้าไปในนี้แล้วก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ใส่ในตู้ที่ใช้เก็บน้ำเชื้อนะคะงัดขึ้นแล้วก็เปิดแบบนี้
ครับ ครับ อย่างเงี้ยสมมติเปิดดูปั๊บอะครับซาวอะครับ มันดังออกมาว่าหรือไง
ไม่ค่ะ ข้างในจะมีเสียงค่ะ แต่คนข้างนอกจะไม่ได้ยิน
อ๋อ เป็นห้องเก็บเสียง
โอเค
ก็รอเติ๊ดหน่อยนะครับ ดูหนัง full movie ครับ จบ 2 เรื่องครับผม
โอเคครับ
ล็อกประตูนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
อุ้ยพี่เอ้ยงอไม้ไปด้วย
เราจะจับเวลาแล้วนะ
ของพี่เติ๊ดเหรอ
ของพี่เติ๊ด
โอเคครับ อันนี้
เริ่มค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องพี่ปิงปองนะครับ ตอนนี้ผ่านมา 23.23 นาทีอะกำลังจะ 24 นาทีละ ผมเริ่มเป็นห่วง เดี๋ยวขออนุญาตไลน์ไปถามเลยแล้วกัน คือไลน์ไปถามว่า โอเคไหมพี่ เกือบ ลุงปองเขาเป็นไรเปล่า จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะพี่
ไม่ตอบเลย
ไม่อ่านด้วย
ไม่อ่านเลย
เฮ้ยโอเคเปล่า ช็อกเปล่า
พี่อ่านอันนี้ก่อนพี่คิดว่าพี่ปองจะออกมาตอนเท่าไหร่ดีกว่า
ฉันว่า 45 นาที
เท่าไหร่นะ
45 นาที
พี่ว่าแค่ 30พอแล้วนะ
เขาพิสูจน์ความยาวนานอยู่หรือเปล่า ความแข็งแกร่งความนานมันก็เป็นหนึ่งในความแข็งแกร่งนะ
มี2ข้อนะ อึดหรือ ไม่ขึ้น
เร็วไง
เร็ว
ว่ากี่นาที
40 น่าจะนี่มัน 30 แล้วนะอันนี้ให้สุดเลย 40อึดกับมีปัญหานี่มันมีเส้นบางๆกั้น
แล้วพี่เท่าไหร่คิดว่าตัวเอง
พี่ควบคุมได้จะเอาเท่าไหร่
เร็วๆอ่ะ
เอาเร็วๆอ่ะ
ขอเร็วๆกูขี้เกียจรอ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว พี่นานนะเนี่ยพี่ดู
โอ้ย
พี่จะโชว์อะไรเปล่าเนี่ย
ไม่ได้โชว์พอเข้าไปช่วงแรกๆอะมันแบบมันไม่คุ้นชินสถานที่
อะไร แปลกมันไม่คุ้น ผมเข้าใจผมก็ฝืนเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าข้างนอกมันไม่ใช่ที่ private อะถึงเขาจะเขียนว่า private แต่เรารู้ว่าด้านนอกไม่ private ไงแล้วมันก็เลยแบบ
ใช่
ไม่ค่อยขึ้นนะ ให้โต้แค่5 นาทีพอ
เฮ้ยเร็วไป เอ้ยแต่มันเร็วไปจริง
10 นาที
อ่ะได้อยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหโคตรแปลกเลย
24 นาที
นี่โอ้24อ่ะ
ใช่ไหม 5 นาทีพอ
เฮ้ยเร็วไป
10 นาที
อ่ะได้อยู่
ทำไมครับทำไมใช้เวลาขนาดนี้ครับ
ไม่รู้ก็เรื่อยๆครับ
โอ้ยเรื่อยๆด้วยเหรอ
เรื่อยๆอะไรเขาหลับกันหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
นานมากเลย ได้ต่อครับ
เดี๋ยวรอผลนะคะ
รอผล ประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอผลครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ทุกคนก็เก็บตัวอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
ที่ดูผลคร่าวๆนะครับ
นี้ของโต้
ทาราลิสก่อนเลยครับ
ก็ของคุณ
ผม
ชาลิสครับ
ชื่อธาราลิศนะครับนะก็ความเข้มข้นเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ครับผม
82.9 ล้านตัวนะฮะแล้วก็ตัว เคลื่อนที่นะครับเนาะ 75% เป็นตัวเคลื่อนที่ไว 58% ถ้าเกิดตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกเนาะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็
ครับ ครับผมไม่เห็นพลัง
รูปร่างหน้าตามีอยู่ 7% ก็ถือที่ปกติมีอยู่ 7% ก็ถือว่าปกตินะครับแล้วส่วนอันนี้ก็จะแสดงลักษณะเหมือน
อื
ตัว
ม
เฮ้ย
เคลื่อนที่นะครับ
ลูกพ่อลูกพ่อ
ไฟเซอร์
ตัวเคลื่อนที่ไวนะฮะเห็นไหมที่มันจะเคลื่อนแบบไปข้างหน้าฮะ
อ๋อ
เห็นป่ะ
อ๋อมันมีตัวที่นิ่งๆด้วยอ๋อ
อันนี้เห็นมันก็เคลื่อนที่แต่ว่ามันสั่นอยู่กับที่เนาะเราเรียกว่าเป็น
อ๋อ
non motile sperm นะครับเนาะก็คือ non motile คือมันไม่เคลื่อนที่นะครับ
อ๋อ
เคลื่อนที่แต่ไม่ไปข้างหน้าเป็น slow progressive นะครับเรามาของคุณศิลศักดิ์นะครับ
ครับผม
ความเข้มข้นนะครับ
ครับผม
98.7 ล้านตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเนาะตัวเคลื่อนที่นะครับก็ 66% เคลื่อนที่ไว 59% ก็ถือว่าปกติ
ครับ
รูปร่างหน้าตาปกติ 9% ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็เป็นรูป
โอ้แต่ของผมวิ่งช้ากว่าของโตโต้นะ
นะครับ <laughs> จริงๆจริงๆจริงๆคือเราจริงๆเราเอาแค่แบบเหมือนตัวที่มันวิ่งไปข้างหน้าฮะอย่างเดียวก็พอนะครับอย่างนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ใช่ไหม ครับ
คุยมีสีแดงด้วย
คือแบบ อันนี้ไม่เป็นไร
ตกใจหมดเลย
ความเข้มข้นเนาะมีอยู่ 15.4 ล้านนะฮะเนาะเรื่องของการเคลื่อนที่ 49 คือตรงเนี้ยคือมันจะเคลื่อนที่ไวเนี่ยมันอาจจะตกลงไปเล็กน้อยเนาะแล้วก็เรื่องของหน้าตา 3% จริงๆเอา 4 แต่เคลื่อนที่ไวมีอยู่ 29% คือต้องบอกมันผิดปกติเล็กน้อยแต่ก็ไม่ต้องตกใจเนาะคือค่าไอการทำงานของสเปิร์มอะไรพวกเนี้ยมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเช่นบางทีช่วงแบบอาจจะเราพักผ่อนน้อยมีความเครียดอะไรเงี้ยไอ้ผลพวกนี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงได้เล็กน้อย
ไป
อุ้ย
นะครับเนาะ
ไหนหมดอะพี่เติ๊ด
เส้นผมน้อยมากเลยเทียบกับคนอื่น
เฮ้ยแต่
อย่างเงี้ย ตัวเคลื่อนที่ก็เหมือนกันเป็นเคลื่อนที่แต่ว่ารูปร่างหน้าตามันผิดปกตินะฮะ
อ๋อ
ใช่
อุ้ยสีฟ้าน้อยกว่าคนอื่นเลยเนี่ย เปิดไม่แข็งแรง
แต่ว่าดูความเข้มข้นเนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะเนาะ
ครับ
คือแต่ว่ามันแต่คำว่าค่อนข้างน้อยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติไง
ครับ
เรียบร้อยครับ
แล้วสรุปก็คือ พวกเราก็ปกติใช่ไหมครับ
ตอนนี้คิดว่าปกติแต่อีกหน่อยไม่รู้
แต่ผมมีแดงนิดนึง
<laughs> คือเรียกว่าผิดปกติก็จริงแต่ผิดปกติแบบเล็กน้อย
ครับ
เกี่ยวกับการดื่มมาจากเมื่อคืนหรือเปล่าครับ
อาจจะใช่
เพราะมันมีผลทันทีขนาดนั้นหรือเปล่าครับ
แอลกอฮอล์มันเข้าร่างกายมันก็เผาผลาญนะฮะเนาะมันก็อาจจะทันทีเลยก็ได้นะหรือบางทีมันก็สะสมมาอะไรเงี้ยเราต้องดูแต่จริงๆอ่ะมีผลอยู่แล้ว
ครับ แต่ว่าก็ปกติอยู่ใช่ไหมครับพร้อมใช้กระสุนพร้อมใช้อยู่
ใช่ครับ
<laughs> ถึงว่าตกใจเลยนะ
ว่ายกันน้อยด้วย
ของใครแข็งแรงที่สุดครับหมอครับผมตัดผมออกไปครับ
ผมว่าก็น่าจะคนเนี้ยครับ
ผมไม่รู้ดิ
อาจจะเด็กสุดมาเลย
ใช่เพราะเด็กสุด
โอเค
ครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับหมอครับ
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงตัววิถีชีวิตใหม่ครับ
ได้
แล้วเดี๋ยวมาตรวจใหม่ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการทำ
ครับผม
sperm
ครับผม
analysis แล้วผลออกมาก็คือผมอ่อนแอที่สุดครับ
พักผ่อนน้อยพักผ่อนน้อยที่สุด
พักผ่อนน้อยทำงานหนัก
ผมจะเลิกแอลกอฮอล์แล้วนะครับ
ไปซ้อมต่อยมวยต่อ
ผมไม่น่าเชื่อเลยก็ปกติกระสุนพร้อมหมดแต่ว่ารู้สึกเสียเชิงนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าใครมีบุตรยากหรือว่าวางแผนที่กำลังจะมากำลังจะมีบุตรนะครับก็มาปรึกษาที่นี่ได้นะครับศูนย์ผู้มีบุตรยาก
ครับ
EKI IVF นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางเพื่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าจะติดต่อมาสอบถามได้
ไม่เคยทำเลย
ก็สำหรับวันนี้เราจะ จบคลิปนี้ไปด้วย วิดีโอการวิ่งของสเปิร์มพวกเรา
ใครวิ่งเร็วสุดอะ
วันนี้เทพลีลาแล้วก็ ป๊อปไม้นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ